ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ โลกสี่ด่านสี่สิบสามนะครับผม ลุยครับ โอเค ลุยเลย ตอนนี้เร็วนิดนึงนะฮะ รีบส่งออกไปก่อนเลยครับ ต้องส่งให้เร็วนะครับ ก่อนที่พื้นที่จะออกมาจะตายนะ จบแล้วครับ ง่ายมากๆครับ โอเคครับ